สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ แล้วก็อยู่ที่ลานทดสอบ วันนี้มีการทดสอบรถหลายรุ่นมากมายของ GWM ทั้งเว่ยทั้งโพเอ๋อ หลายคันมากๆนะครับ รวมถึงนักข่าวจากทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะฮะ นี่คือโพเอ๋อนะครับ แล้วก็ แต่งเต็มนะครับ รวมหลายๆรุ่นทั้งแท้งทั้งหลายๆรุ่นจริงๆ แล้วคันนี้นี่ดูฮะเขาบอกว่า คันนี้คือเป็นแบบ มีข้างบนในชั้น2นี่เป็นเต็นท์นะ ก็เดี๋ยวแวะมาดูกันนะว่าคันนี้มันมีอะไรน่าสนใจแล้วก็นี่คืออ c เซสซอรี่ของโพเอ๋อเลยที่ออกมาพร้อมกับรถนะครับ ครับมาดูครับนี่คือแท้ง300ที่แต่งในจีนนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเวอร์ๆนะครับอันนี้สวยงามมากแล้วก็เป็นสไตล์ออฟโรดจริงๆนะครับอันนี้คือ รถทั้งหมดตรงนี้ที่อยู่ในเห็นในลานทั้งหมดเนี่ย เราจะไม่ได้ขับชุดนี้นะครับเราจะได้ขับในลานฝั่งนู้นนะครับอันนี้คือเป็นรถที่แต่งโชว์นะฮะแท้ง300คันนี้เห็นไหมกระจังหน้าที่มันแตกต่างกันทั้งสองคันเนี่ย สีฟ้ากับสีเขียวนี่ไม่เหมือนกันแต่สไตล์การแต่งอะ ผมว่ามันดูแบบน่าใช้มากๆ นะครับ รวมถึงคันนี้นะครับที่เป็นโพเอ๋อนะฮะ ก็มีสไตล์การแต่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ คันนู้นเป็นแบบออฟโรดนะฮะ สุดๆเลยคันนี้ก็เป็นแบบธรรมดา นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูงี้กันมาครับ มาฮะมีอีกหลายคันครับ นี่ฮะนี่คือ Haval H7 นะครับคันนี้บอกเลยว่ายังไม่แน่ว่าจะมาบ้านเราหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคันนี้ เป็น มีหลายคนบอกว่าอยากให้เปลี่ยนเป็น แทนแท้ง500จะสวยกว่า นะครับของคันนี้นะแล้วก็ข้างหลังนะข้างหลังนู้นก็คือตัวที่เป็นไฮโดรเจนนะครับ รวมถึงในลานที่เป็นเว่ยทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือไม่ได้ขับนะฮะแต่จะได้นั่ง เขาจะมีคนขับพาเราไปข้างนอกนะครับพวกนี้ก็คือเป็นที่เอามาโชว์รถที่ได้ขับจริงๆอยู่ทางนู้นครับอยู่ฝั่งนู้นไปไปดูฝั่งนู้นครับ รถที่ได้ขับก็คือที่อยู่ในลานนี้นะครับก็จะเป็นแท้งเป็นโพเอ๋อ เป็นรถต่างๆที่ขับในนี้อันนี้ที่นักข่าวจะได้ขับนะ รวมถึงโซลนะครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์นั่นอีกอันหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าวันนี้เขาจะมีบีฟอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาออกมาขับกัน แล้วก็เนี่ยฮะบรรยากาศของการทดสอบรถในวันนี้นะครับ ก็คือมี station ต่างๆ ที่เซตขึ้นมานะครับ ก็มีทั้งเนินเอียงไต่ทางลาดชัน แล้วก็ลุยน้ำนะครับ ที่ความลึก 50 เซนติเมตร เนินเอียงเนินสลับนะครับ แล้วก็ผ่านลูกถนนที่แบบจำลองขึ้นมาว่าถ้าเป็นทางที่มันลื่นสไลด์นะฮะมันก็จะมีให้เราขับหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ รวมถึงมีรถวันนี้นะมีโผเออมีแท้ง700 แท้ง500นะครับ แท้ง300ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ตัวใหม่นะครับอ่ะลองมาดูคันนี้ครับว่าแท้ง300ตัวใหม่เนี่ย มันกำลัง จะขึ้น ramp นี่นะฮะมา อันนี้ก็เป็นเนินสลับนะ ถ้าเกิดว่าจำลองสถานการณ์นี่คือ สถานการณ์แบบออฟโรดนะครับ นะฮะมาครับ ตัวนี้คือตัวใหม่นะครับ ที่จะเป็นเวอร์ชั่นต่อไปที่จะเข้าไปขายในบ้านเรานะครับ Hi 4T คันนี้ ข้างนอกอาจจะดูคล้ายๆกัน แต่ภายใน เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่ฮะเนินสลับนี่ครับ ปึ๊บ นะ เห็นไหมนี่ อันนี้โชว์ช่วงล่างครับว่า ตัวรถอาจจะ stable อยู่แต่ว่า ล้อมันจะยื่นออกมาเห็นไหมแต่ว่าตัวรถมันจะขนานกับพื้น ไม่ว่าพื้นจะอยู่บนเนินหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ นี่เขาโชว์
นั่งสี่คนเลย
หน้าแล้วนั่งเปิดประตูด้วยว่าให้ balance มีคนเขย่ารถด้วย
โยกอยู่นะรถไม่ได้พลิกนะ
เห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยรถมันก็ยังแบบ ขนานกับพื้น แต่ว่าล้อนั้นมันสลับเนินกันอยู่เห็นไหมครับ ถ้าไปดูด้านหลังลองวิ่งไปดูด้านหลังให้ภาพเห็นด้านหลังล้อด้านหลัง เห็นไหม ลองดูด้านหลังนะครับ เวลาล้อที่ลอยกับล้อฝั่งหนึ่งลอยฝั่งหนึ่งไม่ติดพื้นเห็นไหม นี่ผ่านไปนะครับ นี่ก็เป็นอีก station หนึ่งนะครับ ก็คือจะลงไปลุยน้ำนะครับ แล้วก็ ปีน ramp แล้วก็เนินสลับนะครับ เพื่อให้รู้ว่า ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั้น มัน ทำงานได้ดีนะครับอ่ะไปลองดูกันครับ นะหรือที่ความลึก 50 เซนนะครับ
80 max about max
XT Max
มาที่สูงสุดอะ max
สูงสุด 80 เซนนะครับ แต่ว่าที่ลุยมาเมื่อกี้นี้ 50 เซนนะ นี่ก็ลุยเสร็จปุ๊บ
นี่คือสะพานข้ามคลองทำไมสบาย
จริงๆก็แค่จะโชว์ว่ารถมันลุยน้ำได้สบายๆนะ 50 เซนนี่นิ่มๆเลยนะ แต่ว่า maximum ก็คือ 80 เซนนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ใน station ที่ต้องบอกว่าขึ้นทางลาดชันโดยใช้เกียร์ four low นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขับเองนะฮะให้ทาง instructor นั้นขับก่อน อ่ะ ไปครับ ถ้าดูจากกล้องนะต้องดูตรงนี้ไหมฮะ
This is teeter totter ramp. This is 30 degree.
30.
Yes, 30 degrees.
Yes.
Ready? No dangerous, very safety.
อืม
Okay. Yeah.
อ๋อ ramp นี่ก็ 30 องศานะครับ
เอาแล้ว
นะฮะก็ถือว่าชันมากๆนะ
นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะ
จริงเหรอฮะ
มาทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้
<laughs> แล้วก็นี่คือ four low
โอ้ย โอ้
นะครับ
โอ้ยโอ้ย
ในอย่างนี้คือข้อได้เปรียบเวลาขับรถเนี่ยนะตรงเนี้ยมันจะทำให้เรามองเห็นเพราะว่าเรามองอย่างหน้าจอเนี่ยมันไม่เห็น
ใช่ครับ
อ่าดูหน้าจอใช่
นะ อันนี้โชว์ skill มากเลยนะล้อจะล้นได้นี่อยู่แล้วนะ
ดูเราขึ้นมาสูงมากนะทุกคน เอียงมากครับตอนนี้เอียงอย่างนี้เลย
นะครับ
ไปแล้วไปแล้ว ค่อยลงครับโอ้
Yeah.
เนี่ยข้อดีของการมีจอที่มันทำ
Very easy.
transparent mode ได้นะครับ
Very easy.
เราเห็นแชสซีอะไรต่างๆ แบบ กล้องรอบคันโอ้ย
อันนี้เราเห็นพื้นใต้ล่างเลยครับ
นี่อันนี้คือข้อดีที่มีจอแบบนี้นะทำให้เห็น
Okay. Okay, the brake.
อารมณ์
Yep, take the break.
Take the brake or not take the brake?
ไฟฟ้าไอ้รถนี่นะครับรถ
I want not
Take the brake.
เหมือนเล่นรถไฟเหาะ
take the brake.
ไฟเหาะเลย
อ๋อนี่ you don't.
I try.
เอียง
Yeah, try.
Yeah.
Are you ready?
อ่ะโอเค
Not brake.
นี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เบรกนะ
<laughs> Yeah,
ไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ตอนนี้รถเนี่ยค่อยๆลงเอง
the HGV system
นะครับ
เพราะว่าเขา มีระบบ
is worker.
Yeah.
อ่า
กำกับความเร็วไว้
Control speed.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Slow down, slow down.
โอเคนะครับ ระบบมันก็จะ control speed ให้รถค่อยๆลงไปนะครับ
อ่า
ความชัน 30 องศา
อื้อหือเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวมาดูด้านข้าง ปีนด้านข้าง มี ramp ด้านข้างนะครับ
Yeah, this is side slope, side slope.
สบาย เลย
อ่าฮะ นี่ what is the degree?
Yeah, side slope.
อ่าฮะ What degree?
26 degree.
60.
Yeah, 26 degrees.
Yeah.
Yeah.
60 องศานะฮะไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับ 60 องศานี่มีพลิกได้นะฮะ นี่ต้องเอาให้ล้อหน้าชิดฝั่งนี้ด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้ 60 องศา
โอ้ยเอียงอย่างนี้เลยฮะโอ้ยเอียงอย่างนี้เลย
ถ้าแบบนี้ผมไม่ขับนะครับ เพราะว่า
โอ้ยเอียงอย่างนี้เลยอ่ะใช่อย่างนี้
มันจะเป็นการโชว์นักข่าวหลาย ๆ ประเทศนะครับ ก็จะกลิ้งลงไปนะ
Good. Yeah.
เฮ้ย
Yeah.
อยู่โอเค
<laughs> Yeah,
ได้
ฮะ
no problem.
เฮ้ย
<laughs> Are you okay?
พื้นอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ย
Are you feeling now?
นิดเดียวนะยื่นมือถ้าเปิดกระจกยื่นมือจะถึงแล้ว
น่าจะแนบพื้นอ่ะ
แตะพื้นได้เลย
นะครับ
นี่นะครับ ข้อดีนะที่มีกล้องแบบนี้นะครับมีกล้องในมีให้เราดูจากในจอเนี่ย
ใช่ ร้อยครับ 300องศาปกติแนวระนาบ
Okay, closed. Open the high front driver.
Too high มา
Okay, very fast.
เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับจาก four low ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปอะไรก็ต้องเป็นเข้าเกียร์ N นะครับเข้าเกียร์ว่างเพื่อจะเปลี่ยนโหมดนะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยจบ finish station
Yeah, this is finished.
โอเคนะครับ
This is
ก็จบ
you driver. And this and this and instructor driver.
จบ station นี้ก็เดี๋ยวก็จะได้ลอง
Yeah, instructor driver.
ขับนะครับนั่งลองขับอะไรกันไปนะก็ station นี้ก็เรียบร้อย thank you
Okay.
แล้วนี่เป็น station ที่จำลองสถานการณ์ว่าหากว่ารถอยู่ใน ถนน หรือว่าพื้นที่มีการลื่นไถลนะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะ ล้อมันก็จะกระจายแรงเบรกเพื่อที่จะรู้ว่าล้อไหนต้องการเบรกและต้องการตะกุยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวดูว่าตอนนี้ตะกุย3ล้อเลยปลื้ดเลย ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นการทดสอบว่า เสียงนะเสียงกับพื้นผิวถนนที่ มีการ absorb ของช่วงล่างที่ดีแล้วก็เก็บเสียงได้ดีในห้องโดยสารนะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะลูดเลยปั๊บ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 นะฮะก็จะช่วยในเรื่องของ ให้ได้ทดสอบในเรื่องของว่าสมรรถนะของเสียงการเก็บเสียงที่ดีนะครับแล้วก็ช่วงล่างที่ดี นะฮะ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวก็ออกเป็น อีกคันหนึ่งก็เราก็ได้ไปนั่งเริ่มได้ทดลองนั่งนะครับเว่ยนะฮะ เว่ย
แล้วเราจะมาขับช่วงบ่าย
80แล้วก็เว่ย07นี่ฮะตอนนี้เราก็ถึงคิวที่เราจะได้มานั่งเว่ย07กันนะครับมีเว่ย07เว่ย80นะครับไม่ได้ขับเป็นแค่เป็นการลองนั่งแล้วก็ออกไปบนถนนข้างนอกนะฮะลองวิ่งจริงๆซึ่งติดปัญหาเรื่องของใบอนุญาตขับขี่ที่เราไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่า เราอยู่กรุ๊ป A2 ครับ มาฮะ เดี๋ยวมาดูหน่อยเซตหน่อยว่าเราจะได้นั่งคันไหน ฮะ มา ครับ ชู
他们两个人上一台。
มา นี่นะ นะฮะคันนี้ครับ เราได้นั่งคันนี้ฮะ เว่ย07 บรรยากาศภายในเนี่ยดูจากรถตัวเว่ย07เนี่ยเรามองว่า มันเป็น SUV คันขนาดแบบไม่ใหญ่มากนะจากที่เราดูพอเปิดเข้ามาดูภายใน แล้วสังเกตอีกครั้งหนึ่งเลยโอ้โหภายในกว้างขวางแล้วก็ ดูตัวข้างนอกก็กลายเป็นแบบ มันน่าจะออกไม่เชิง SUV แล้วน่าจะเป็นแบบ MPV ไปเลยนะ ใหญ่มากใหญ่มากนะครับแล้วก็เบาะที่นั่งแถว2เนี่ยเป็นแบบ captain seat มีเอนเบาะมีนวดเบาะมีรองน่องนะครับ โอ้ถือว่าจัดว่าดีจัดว่าดีนะฮะ แล้วหน้าจอเห็นไหมหน้าจอนี่คือบอกมีกราฟิกขึ้นนะครับว่ามีรถวิ่งมีรถเราอยู่ตำแหน่งรถเรานี่แล้วมีรถคันไหนบ้างบอกทั้งเลนบอกทั้งอะไรรวมถึงหน้าจอที่เป็น infotainment นะครับก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะฮะ เจ๋งมากแล้วก็มีจอนี้อีกนะมีจอนี้ที่เป็น
นี่เรา ตอนนี้
built-in มาให้อีกนะครับจอกลาง
ครับตอนนี้เราก็ออกมาขับนะฮะทดสอบบนถนนจริงนะครับในเมืองจีนเลยนะครับ
ครับก็ออกมาก็จะวิ่งเดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปในเซี่ยงไฮ้แล้วก็วนกลับนะครับให้ลอง
รอบๆถูกลองทดสอบ
สัมผัสกับ feel การขับขี่นั่งนี่นะซึ่งเราไม่ได้ทำแบบขี่ของจีนมา
อ่าฮะ
ใบขับขี่สากลที่นี่ใช้ไม่ได้นะครับต้องยื่นทำเอกสาร
ครับ
แล้วทำแบบขี่มาก่อนถึงจะได้ขับนะฮะก็เลย เอา feel สัมผัสการขับขี่แค่นั้นเองว่าเป็นยังไงก็ดีนะนั่งเป็นไงพี่กวางชอบไหม
ดีนะฮะโอ้ยโอ้ยพวกมากันเองนะครับ
เว้ ยโอ้โหได้โชว์ครับได้โชว์
โอ้ย
performance แม่
เป็นไงครับ
สุดยอดนะอันนี้ ถ้าเราโดนกันเมื่อกี้นี้เราจะเป็น
ชุดแรกเลยนะ
ชุดแรกนะครับของเว่ย07ที่ชนกันนะฮะ
อันนี้ โชว์
เว่ยกับเว่ยชนกันเองด้วย
ระบบเบรกครับ
ให้ระบบเบรกดีระบบเบรกดีเมื่อกี้โชว์เลยว่า
เมื่อกี้หัวไม่ทิ่มนะขนาดเราผมนั่งอยู่อย่างนี้นะ
รถมันมีตัว EyeSight ด้วยนะครับมีตัว EyeSight มี ADAS ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยเบรกช่วยเบรกโอ้ดีมากดีมากสมมติว่าอยากจะเหยียดแข้งเหยียดขาก็ดันไป
เว้ยสูง
ต้องการพื้นที่เห็นไหม เพราะตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งด้านขวาเนี่ยจริงๆแล้วบ้านเราเป็นพวงมาลัยด้านนี้ใช่ไหมแต่ครั้งนี้พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายผู้โดยสารก็จะนั่งด้านนี้ฮะ หากว่าต้องการพื้นที่ไง นะ เจ๋งๆก็ทำมาเป็นรถสำหรับ ครอบครัวที่แบบอเนกประสงค์นะครับแถวหลังกว้างด้วยแถวสามก็กว้าง กว้างขวางเลยนะ ได้เลยนะกว้างนะ พับได้เหมือนเดิมพื้นที่เก็บของสัมภาระ แล้วก็มีหลังคาที่เป็นมูนรูฟนะครับ
เลนวาย
ทั้งสองอัน ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ก็ดีก็ดีนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมีเบาะนวดด้วย เบาะนวดด้วยตอนนี้กำลังนวดหลังอยู่เลย แต่เมื่อกี้นี่โชว์นี่ไปทีนะเป็นไง
เบรก
โชว์ระบบเบรกไปแล้วฮะโอ้โหเกือบงัดกันเองแล้ว เกือบชนกันเองแล้วนี่ฮะให้ดูระบบ ADAS นะครับว่าที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเนี่ยนะครับ มันจะบอกระยะห่างคันหน้าของเรานี่คือคันสีดำนี่นะ คันที่อยู่ในภาพนะครับ
ส่วนคันอยู่หน้าเราจะเป็นสีฟ้าและ
แล้วก็ อันนั้นคือมันจับระยะห่างไว้นะครับก็คือจับไว้ก็คือตอนนี้ระบบมันจับได้ว่าคันหน้าอยู่นี่
ครับ
กำหนดระยะห่างไว้ pylon เห็นไหมสังเกตไหม
เนี่ยมี barrier นะ
pylon barrier
barrier ขึ้นปุ๊บมันจะขึ้นให้
เลน คนเดินถนนรถจอดอยู่ข้างถนน
แล้วก็ทั้งไฟแดงด้วย
รถจักรยานยนต์นะครับไฟเขียวไฟแดงมันจับหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคันนี้เราบอกว่า ผมไม่ได้ผ่าไฟแดงไม่ได้เลยนะตัวรถคุณเองก็จะฟ้องนะครับ นะฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยตอนนี้เห็นไหมไฟเบรกติด รถก็ติดไฟเบรกไหมฮะมีรถมาข้างๆแจ้งหมดเลย
ครับ
เนี่ยเวลาพอจะเปลี่ยนเลนเรา Google Map จะไปทางไหนเนี่ย เมื่อถึงทางแยกเราจะตรงแต่เมื่อกี้เราอยู่เลนขวาสุด ในจอนี้ก็จะบอกให้เราเปลี่ยนเลนมาอยู่เลนกลางด้วยนะครับ
เตือนหมดเลยนะครับ
นะฮะ เตือนแล้วก็มีแผนที่ชี้ขึ้นมา
นี่ตอนนี้ครับมี barrier ขวางอยู่
มี pylon ถ้าเกิดสัญลักษณ์ที่เป็น pylon ขึ้นมาก็จะมี pylon ขึ้น แยกไฟแดงก็จะมีโอ้แบบบอกละเอียดมาก อันนี้ถือว่า เป็นอีกเลเวลหนึ่งเลยนะ ของระบบ ADAS ตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องความปลอดภัย เรื่องของกราฟิกก็ดี เป็นจอสีด้วยนะ รถเรามีสี รถคันอื่นจะเป็นสีนี่หมด
เลนก็เป็นสีนะครับแบ่งเลนเป็นสีด้วยสีเหลืองสีขาวนะครับแล้วก็มีจักรยานเนี่ยเห็นเลยชัดจักรยานกับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์จักรยานได้หมดนะครับรถจอดอยู่ข้างทางยังเห็นเลยอ่ะ
แยกเลยนะครับ นี่ตอนนี้เห็นนะครับไฟขึ้นมาแล้วครับนี่
แหมไฟเบรกข้างหน้าติดก็ติดนะ
แล้วก็ไฟแดงก็ตอนนี้เหลืออีก37 เมตรบอกไปกระทั่งเมตรเลยนะครับนี่บอกมาระยะทาง
เราห่างจากไฟแดง37 เมตรนะครับ
ใช่แล้วไฟแดงที่2ก็อีก317 เมตรนะฮะก็มีบอกเลย
ละเอียดมากละเอียดมากต้องบอกว่าจอนี้ละเอียดมาก
นะครับ เนี่ยพอไฟเขียวปุ๊บมันมีไฟที่หน้าจอด้วยเห็นไหมครับขึ้นมาเป็นสีเขียวให้เราไปละมีไฟแดงไฟเขียวขึ้นด้วย นะทางอยู่ทางขวามือของจอนี่มีรถมี barrier ก็ขึ้น
ดีมากจัดว่าดีสำหรับจอนะ
ครับ
ทั้งเรื่องของจอแล้วก็เรื่องของ ระบบความปลอดภัยต่างๆที่มีอยู่ในเว่ยนะครับอันนี้ละเอียดละเอียดจริงๆเป็นอีกเลเวลหนึ่งเลยนะบ้านเรายังไม่ได้เป็นขนาดนี้นะมีแค่แบบนี้แต่ว่าอันนี้เจ๋งขึ้น
แล้วจอกลางครับจอกลางคอนโซลยาวมาถึงผู้โดยสารตอนหน้าเลยนี่ก็เป็นจอ entertainment ซึ่งจอรวมอยู่ในจอเดียวกันแต่แยก
แยก partition นะ
ซ้ายขวา ครับ
ว่ามี
ไม่ปนกัน
แต่ว่าเป็นแผ่นยาว
เป็นแผ่นยาวเลยทีเดียว
สวยงามรวมถึงจอตรงกลางด้วยที่เพดานสำหรับว่าถ้าเกิดว่าอยากดูหนังดูอะไรเงี้ยนะก็ขึ้นที่จอนี้นะเนี่ยเราไม่ต้องเอื้อมไปที่กดที่หน้าจอจอเป็นสัมผัสนะเป็น touch screen แต่ว่า มีระบบนี่เรดาร์ คำสั่งกดที่ home นี่เป็นไงฮะ เราจะควบคุมจอโดยที่ไม่ต้องขยับมือแต่ว่าคุณต้องใช้เวลาฝึกหน่อย นะครับ นิดนึงนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดี ถ้าทำเป็นนะ
สะดวกดีสำหรับคาดเบลต์ไม่ต้องเอื้อมไปที่จอ
สำรวจ ไม่ต้อง นี่ก็เป็นช่วงเช้านะครับของการทดสอบนะครับก็มี station ต่างๆให้ทดลองขับเดี๋ยวช่วงบ่ายจะไป ย้ายที่นะฮะไปอีกที่หนึ่งรวมถึง โซลนะครับมอเตอร์ไซค์โซลด้วยก็จะอยู่ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็นี่บรรยากาศของช่วงเช้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายกันครับ
The Hi4 technology is amazing.
And the Wey 7, very good.
It's a very strong feature to have there.
Really super cool. This is a very good test.
GWM, go with more.
เอาละครับก็เข้าสู่ช่วงบ่ายนะครับของการทดสอบแล้วย้ายที่มาครับ station นี้ก็จะเป็นเรื่องของการบังคับเลี้ยวนะครับ การใช้เบรกใช้คันเร่งนะแล้วก็การใช้พวงมาลัยนะครับ ของรถทุกรุ่นเช่นเคยครับ H7 H9 Haval H6 ตัวใหม่ Wey 80 นะครับ ครบทุกรุ่นนะฮะแทง300 แทง500 นะครับ อันนี้ก็คือ station ของการใช้เบรกคันเร่งและพวงมาลัยก็ หนึ่งใน การขับขี่ที่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ทุกคนต้องรู้ แต่ว่าสถานีนี้ก็จะสอนให้เห็นว่ารถนั้น มันเวลามันอยู่ในโค้ง อยู่ในความเร็ว อยู่ในการออกตัวที่วิ่งออกไปเนี่ย มันมีสมรรถนะยังไง การขับขี่แต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็การใช้เบรกคันเร่งพวงมาลัยแต่ละคันเนี่ยมันดียังไงนะครับ ช่วงล่างแต่ละคันเนี่ยเมื่อกี้นี่ลองแล้วได้ลองไปหลายคันแล้วดีมากนะอัตราเร่งดีนะครับ ระยะเบรกสั้นนะครับ เข้า slalom ดีนะฮะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศรอบๆกันวันนี้นะครับ รวมถึง มอเตอร์ไซค์ด้วยวันนี้ที่นี่เหมือนกันนะครับ หลากหลายมากๆจริงๆนะครับ วันนี้นะฮะมีทั้ง Haval H9 นะครับ Haval H7 นะครับ แล้วก็นี่คือเว่ยฮะเว่ย07 นะครับ บอกเลยคันนี้ตัวกันนะฮะถ้าเข้าไปในเมืองไทยนี่เว่ย07 นี่เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะนี่เป็น station ต่างๆ ที่ได้ทดลองขับ ก็มีเรื่องของ slalom แล้วก็มีแบบ gymkhana ด้วยนะครับ เห็นทางป้ายทางด้านขวาไหมก็คือรูปแบบการขับขี่แบบ gymkhana มีรถเนี่ยฮะรถทั้งหมดนี่เตรียมไว้ให้ gymkhana ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็มีเนี่ยฮะ H9 นะครับ อันนี้เป็นเว่ย80 นะครับ นี่คือ รถตู้ MPV หรูที่เป็น PHEV ครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยวิ่งมาเนี่ยชูดเข้าโค้งแบบนี้นี่ดูดโค้งมาก จี๊ดจริง ๆ นะครับ ควบคุมง่ายพวงมาลัย control ง่ายมากๆเนี่ยฮะเข้าโค้ง แบบยูเทิร์นเลย เห็นไหมฮะเข้ามาปุ๊บมี slalom นี่ดักซ้ายขวาอีก รถเนี่ยมีความคล่องตัวมากพวงมาลัยคมแล้วช่วงล่างนุ่มนวลมากจริงๆนะครับ คันนี้เป็น MPV ที่ อีกหนึ่งคันนะจะเข้าไปผมว่ามีเดือดร้อนกันหลายคันเลยหลายยี่ห้อเลยนะ แล้วก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าราคาเขาจะอยู่เท่าไหร่ แต่ขับแล้วคันนี้เป็น MPV ที่เจ๋งมากๆ นั่งแล้วด้วย ขับแล้วด้วย สุดจริงคันนี้นะครับ ขับแล้วแบบพวงมาลัย feeling ต่างๆนี่คือ Haval ครับ H6 ตัวใหม่ที่จะกลับไปในบ้านเรานะฮะนี่คือตัวใหม่นะครับ ก็อาจจะได้เห็นนะครับคันนี้เป็น Haval ตัวหนึ่งนะครับ แต่นี่เป็น H7 นะฮะ นะครับ ก็มีนะฮะลานทดสอบกว้างมากนะครับ ตัวนี้เป็นบริเวณที่กว้างมากๆ แล้วด้านซ้ายด้านขวา ทั้งหมดเนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์ต่างๆ ที่เข้ามา ตรงกลางก็เป็นลานให้ทดสอบนะครับ พวกเราก็ น่าจะเป็นลานอเนกประสงค์ที่ก็ใครสามารถที่จะมาทดสอบกันได้นะครับ ทีนี้ก็เราก็ทดสอบร่วมกันหลายชาตินะ ลานรอบเช้ารอบบ่ายเนี่ยแบ่งนักผู้สื่อข่าวต่างประเทศก็สลับกัน เช้ามาบ่ายบ่ายไปกลับไปเนี่ยสองลานนี้นะครับ ก็ได้ทดลองขับกันเต็มเหนียวนะครับ ก็ต้องบอกว่า หลายชาตินี่ โหดๆทั้งนั้นนะครับ ก็ขับสนุกนะครับ เป็นรถที่ขับสนุกมากๆ ก็อย่างที่เห็นอยู่นะฮะ แต่ละรุ่นบางรุ่น เข้าไทยบางรุ่น ต้องเรียบเรียบเคียงเคียงจะมาไม่มาแต่ผมเนี่ยชอบมากสำหรับ Wey 80นะครับ MPV อีกคันหนึ่งนะคันนี้เจ๋งมากๆนะ ก็เนี่ยฮะมีหลากหลายสไตล์มากแล้วก็รถก็มีหลากหลาย station ให้ลองขับรถก็มีรถให้เลือกเยอะแยะนะครับ ข้างหน้านี่เป็น H7 นะครับคันนี้เป็นโผเอ๋อเนี่ยพอเปลี่ยนโลโก้ใช่ไหมกระจังหน้าเป็นสีดำโลโก้เป็นสีดำเอาดูดุดันขึ้นคราวนี้เป็นเรื่องเลยอันนี้ก็เป็น นี่เป็นนี่เว่ยที่พี่กวางขึ้นไปขับนี่ Wey 07นะครับคันหน้าเป็น Haval H7 นะครับ คันนี้ผมว่าหรูหราสุดแล้วเนียนสุดไม่ต้องทำอะไรอันนี้เป็นลาน ที่ขับแบบ gymkhana คล้ายๆ gymkhana นะครับเพียงแต่ว่าไม่มีการดึงเบรกมือเท่านั้นเอง นะครับก็มาให้ทดลองขับให้รู้ว่า พวงมาลัยนั้นมัน เชื่องมือขนาดไหนและช่วงล่างเนี่ยมัน absorb ดีขนาดไหนนะครับนุ่มนวลจริงๆนะ ก็เนี่ยทดลองหลายคนก็ได้ลองขับกัน มีทั้งการจับเวลาเล่นกันสนุกๆนะครับสำหรับนักข่าวไทยก็มาดูว่าใครนั้น ทำเวลาได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องความสนุกสนานของ น้องๆพวกเราที่ได้ไปเที่ยวกันที่ไปทดสอบรถกันนะครับ นี่ก็เนี่ยลานเนี่ยก็เสร็จอันนี้นะฮะก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าช่วงค่ำต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นทดสอบรถมอเตอร์ไซค์โซ่ครับ
ฮะตอนนี้เราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็มาทดสอบรถมอเตอร์ไซค์โซของ GWM นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 เลยนะครับเป็น 8 สูบนะครับเป็นเครื่องบ็อกเซอร์ 8 สูบนะตัวนี้เป็นไม่มีคลัตช์นะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะก็คือสตาร์ทรถแล้วก็เข้าเกียร์แล้วก็ขับได้เลยน้ำหนักตัวรถทั้งหมดนะครับก็ราวๆอยู่เกิน300 กว่ากับ400 โลนะฮะตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับไม่ได้ใช้โซ่หรือใช้สายพานก็คืออัตราเร่งดีมากนะครับเรื่องของ feel การขับขี่นะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับตอบสนองดีมากเบรกดีมากเบรก ABS ที่ทำงานได้ดีแล้วมันก็มีจุดที่เข้า slalom นะครับรถก็ทำได้ดีนะเพียงแต่เราอาจจะยังไม่ชินกับตัวรถซึ่งตัวรถมันมีน้ำหนักที่มากอยู่นะก็คือการที่เข้าโค้งช้าๆหรือเอ็น slalom เนี่ยถ้าจังหวะช้าไปเนี่ยตัวรถมันจะดึงพับลงไปนะถามว่าโอเคไหมมันก็คือโดยรวมแล้วนะภาพตามภาพแล้วมันคือเหมือนสกูตเตอร์แต่มันทำเป็นทรง cruiser นะแล้วก็มันเป็นทรง touring ด้วยนะครับเพราะท่านแจ็คเว้ยเป็นคนอยากทำตัวนี้นะครับเขาก็เลย อยากทำมอเตอร์ไซค์ทำจากโรงงานเดียวกันกับ ของตัว Honda Goldwing เลยนะที่ประเทศเยอรมันนะครับสรุปโดยรวมการขับขี่วันนี้นะครับก็จะมีอยู่3 station ก็คือการ ทดสอบอัตราเร่งนะครับ แล้วก็เบรก แล้วก็มีการสลาลมนะฮะ ก็ถือว่าทำได้ดี แต่ว่าเพียงแต่ว่าน้ำหนักรถมันเยอะเกินไปหน่อย ถ้าเราช้าไปกว่านี้หรืออะไร หรือว่าเสียจังหวะนิดเดียวเนี่ยมันอาจสามารถพับได้ ซึ่งน้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่เกือบ 400 โลเลย ถือว่าหนักมาก ต้องปรับตัวสักพักในการให้ชินกับรถนะฮะ ก็คือถือว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่ซึ่งพอได้ชินกับตัวรถแล้วเนี่ย มันสามารถขับไม่ยาก ขับได้ง่ายๆ control รถง่ายนะ ตัวนี้ผลิตพร้อมขายแล้วนะครับ ไม่ผลิตมาเป็นตัวโมเดลตัวโชว์เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีด้วยกันอยู่ 2 รุ่นนะครับ ขายใช้จริงแล้วด้วย เป็นรถที่เป็นรถตำรวจ เป็นรถอะไรที่ใช้แล้ว มันก็เป็น hobby ของคนมีสตังค์อีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 8 สูบนะครับ สูบนอนนะฮะ เครื่อง 2,000 เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกให้กับชาว biker นะฮะ ลองดูนะครับ ตัวนี้โซ่
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็การทดสอบรถนะฮะก็เป็นภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็มีfeeling ต่างๆของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันว่าคันไหนมันน่าใช้ยังไงนะครับ วันนี้เราได้ทดสอบกับผู้สื่อข่าวที่มาจากทั่วโลกเลยนะครับ หลาย ๆ ที่ที่ GWM นั้นไปขายก็มีความหลากหลาย การขับขี่แต่ละคนแต่ละสไตล์แตกต่างกันไป วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามานะครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
GWM. Go with more.